สนับสนุนโดย เอช พี Make it Matter.
สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี กันทุกคนครับ ดูเหมือนว่าจะมีความเคลื่อนไหวทางฝั่งเครื่องเล่นเกมญี่ปุ่นอย่าง PlayStation ออกมาใหม่แล้ว พอล่าสุดมีรายงานจากสื่อโคทาคุครับ ได้เผยว่า Sony จะมีแผนพัฒนาเครื่องเล่น PlayStation ใหม่ โดยจะมีชื่ออย่างไม่เป็นทางการว่า PlayStation สี่จุดห้า ซึ่งจะมีคุณสมบัติหลักก็คือรองรับเกมที่มีความละเอียด สี่ เค นั่นเอง ทั้งนี้ในรายงานเดิมก็ยังเพิ่มเติมอีกด้วยครับว่านอกจากจะรองรับระดับ สี่ เค แล้วเนี่ยยังมีการเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องเล่นให้เล่นกับแว่น วี อาร์ ในสังกัดอย่าง PlayStation วี อาร์ ได้อีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามข้อมูลที่ปล่อยออกมานี้ยังเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นครับ ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการจาก Sony แต่อย่างใด พร้อมกันนี้ยังไม่มีข้อมูลในเรื่องของรายละเอียดการพัฒนา PlayStation สี่จุดห้า ว่าจะมีการอัปเกรดจาก PlayStation สี่ เดิม หรือเป็นเครื่องเล่นตัวใหม่ไปเลยครับซึ่งต้องตามติดกันต่อไปว่าทาง Sony จะตัดสินใจอย่างไร แต่อย่างไรก็ตามถ้าข่าวนี้เป็นจริงก็คงจะดีสำหรับนักเล่นเกมไม่น้อยครับ เพราะจะได้สัมผัสกับความละเอียดที่สูงกว่าเดิมและมีความละเอียดมากกว่าจอทีวี Full เอช ดี ถึง สี่ เท่า แต่ราคาก็คงต้องดันสูงขึ้นตามสไตล์นะฮะ อย่าลืมกด Subscribe NotebookSPEC ใน YouTube กันเยอะๆ สวัสดีครับ